สบายดีพี่น้อง ถ้าทีมงานแม่ติ่งนี่คือแล้วไวแท้พี่น้อง ไปกินข้าวไปล่ะแม่ตะโดม กินไปข้าว
แม่ยังหนูรอครัวว่าจะตำอยากกินป่นปลาทูตำแจ่วปลาทูเนี่ย เขาไปเก็บผักเกษตรมื้อเช้านี่
ผักเกษตรอยู่ไส
ข้างหัว กลางรถเจ้า
ยอดมันบ่หือหมาก
หมาก
ไสมีบ่
ดูพุ่นล่ะ
บ่ว่าอยู่พุ่นดอกบ่ได้อันนี้นำแม่โดมดอก
เก็บมาอยู่กำหนึ่ง
ไสอยู่ทางนาบ่
เออทางหิมหัวนี่ไปนี่ล่ะ มองหน้ารถคันน่ะ
เหลือบ่
ว่ามันเหลืออยู่ ทั้งฟางตื่นนอนทั้ง เก็บ
<laughs>
ไปกินป่นกันที่ขั้วกันหน้าเนาะ
แล้วสิตามหา
มาขั้วกันนั่นมาก
เออ
ผมว่าเจอวะ ว่าไปกินข้าววัดมือเนาะ3-4 โมงแลง
อืม
นั่งแท็กซี่ไปตลาดทุ่งคู่ ห้องคุ ไปซื้อกับข้าวโดยตรงเลย
เด้
กินข้าวเหนียว ข้าวเจ้ามันกินบ่อยู่ท้อง ได้ข้าวเหนียวมา 50 บาท
แม่นอยู่คันพูน
ข้าวเหนียว50 บาทห่อละ5 บาทโอ้ยแม่เอ้ยกับป่นกับแจ่ว
คันพูนผู้บ่มักก็กิน
แม่ถามว่ากินได้ไหมมันได้อยู่แต่ว่ามันบ่อิ่มท้องเนาะมันบ่อุ่นท้อง
บ่อุ่นท้อง อืม
ก็ใกล้ตลาดอาม่าพะนะ
จ้า
มันย่างไปกินข้าวอยู่
แม่หยังขาคือเป็นรอยๆ
ย่าง
ย่างไก่ว่ะ
ไปกินข้าว
<laughs>
บัดนี้สิย่างไปอาบน้ำไปแล้วบัดนี้
อาบไสล่ะยายไล
มองแล้วตลาดอามาหั่นล่ะ
ทางหน้าบ่
มาอาบพุ่นเมิดเข้าเมาไปเมิดแล้วเข้าเมาแล้ว เดี๋ยวจะเอารถไปบัดนี้รอบนี้บ่ไหวไปกลับรถ สู่เขาเด้อ
<laughs> สู้เขาเป็นบ่
สู่เขาเด้อไก่เอ้ย
เออยายไลว่าสู้เขา
สู่เขา
สู้สู้อยู่ยายไลจักสิสู้ได้ส่ำใดล่ะสู้ได้ส่ำกับของนั่นล่ะ
สู้ได้ซ้ำสู่ สู้ได้ซ้ำสู่
เออ
ป้าเจ้าเห็นไปป้าเต็มยายไล่ฉันก็หัวแต่เห็นทรงผมแหม ปัดโธ
กุมารทองเอ้ย
<laughs>
ถามอะไรตอบได้
ทรงผม
บัดนี้บ่ยากไปแล้ว ไกล จะเอารถไปบ่ ได้ไหมมันคือเนาะ ไปยังไง
บ่แม่โอ้ยบ่บาปหลาย
เอาติ บ่แม่นรถติ
บ่แม่นหนู
โอ้ไม่โดมลืมไป
เวที สุดยอดเลยพี่น้อง แล้วแล้ว วันนี้ ทีมประดับต่อล่ะพี่น้องประดับแล้วก็จอด
ลางานถือ
ไปหาบักแคน บอสไปหาพ่อใหญ่เล่าว่าปล่อยสบาย
บอกเอาไปยังพอสบาย
ยายไล่สิกลับบ้านบ่
แมน20 21 22หลังจากเรียนอุบลแล้วก็ถึงมาตอนเช้า
โอ้มันบ่ได้ไกลเนาะจากอุบลน่ะบ่ได้ไกล
แมน กันคลิปหน้าครับ เรียนสว่างวีระวงศ์แหละครับเมื่อวาน
แล่นแล้วมันจำได้อยู่เด้อ
เนี่ยหมา
มันดมกิน
แล่นใส่
อืม
จักปีก็สร้างแล่นใส่คือเก่า
ฉันจำกินกับของได้อยู่เด้
แม่น
เขาเอิ้นคลองหกบ่นี่
ข้องหก
รังสิตบ่
จักหยังบ่
มื้ออื่นหนองแคสระบุรี50โล
เมืองสระบุรี
กลับมาอีกติบัดนี้
บัดนี้หนองแคกลับไปหม้องเราเล่นเมื่อวานอีก
เออ
สมุทรสาคร
กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
จังสิเมียบ้านเฮาติบัดนี้
จั่งสิเมือบ้าน
เอ
เฮา
กลับ
โอ้ยมื้อแลงบ่มีพัดลมเปิดแล้ว
เองก็ได้พอดีจ้ะ
เอา เป็นหยัง
พัดลมก็ห่างพอ
ไปซื้อตั่ว
พาไปแหน่
ตลาดนี่แหมตลาดก็ย่างไปจั่ง
ตลาดอาม่า
เออ
ไป นี่ติ
โอ๊ย500เมตรนึงอีสโลอีผากตับตับตับปอดมึง
มันมีขายอยู่บ่ คือตลาดมันบ่มีขาย
เซเว่นคนแลนขึ้นวัน
ตลาดอาม่า
อยู่
ยินมอไซค์แล่นผ่านไปผ่านมาแม่นบ่
อืม
มึงบอกให้พาไปตลาดเลยอันร้านขายไฟฟ้าเต็มนึงช่วงแฟนเฮ็ดโทรศัพท์กองไอ้เล่อยู่
แม่น
ตลาดไหน อีกตลาดนึงบ่
ตรงอาม่านี่เออเลยตลาดอาม่าไปนิดนึงร้าน
โอ้แสดงเรื่องอาม่าไป
พัดลม
เพลงมาแล้วยายไล่เอ้ย
เศร้า
โทรศัพท์
ขอไปสัมภาษณ์แม่นแม่ยายโนด ญาติแม่ฮันนี่
เออ
ซื้อว่าโอ๊ย
เดี๋ยวแกลังสิลง
มีไงอัน แล้วเฮ็ดแม่บ้านบางหันเราก็ดูรถไป บางหันเราก็มาส่ง แล้วพาไปเฮ็ดโทรศัพท์ เพราะว่าโอ๊ยจำได้อยู่มาส่งหอด
ภาพอยู่นี่แม่
เป็นแม่บ้าน
อืม
เจ้าของให้เราลอยนึง
มาปีนี้ได้ซื้อพัดลมเอง
มึงเฮ็ดของเพิ่นพังใช่ปะ
ของข่อยนี่แล้ว
ของมันนั่นแหละ
เปิดรถออกตุ๊กแตก
ลั่งลั่งตกทับอันใหญ่
กันไงอยู่
ลั่งตกทับ
น้องผู้ใดสิซื้อพัดลมให้มาเด้อพี่
<laughs> ผลิตเนาะ
ผู้ใดสิซื้อพัดลมให้บิวตี้โอนให้แม่ติงพยุทธ์เด้อพี่น้อง
เออ <laughs> ผลิตตุนเนาะ โอ้ย
เงินแหงมาทันละออกเป็นพัดลมก็ยังมาพัง
ออกมื้อใดล่ะล่ะ
นั่งเมื่อบ้านพุ่นแล้ว
เด้
เหลือเงินติดตัวเหลือเงินติดตัวตอนนี้อยู่ 1,000 กว่าบาทซ้ำซื้อพัดลมเลยล่ะซ้ำซื้อพัดลมตัวหนึ่งเลย
500-600
บ่แล้วพันหนึ่งได้ฮัตตลิ1,000 กว่าบาทพอดี
ห้าไปเบิ่งห้าเขาลดราคา
แล้วไปซื้อกันเลย
ทีมงาน ระดับทีมงาน นี่กำลังลงงาน สู้เขาเด้อเจ้เด้อ สู้เขาเด้อ <laughs> กำลังมาล่ะพี่น้องเอ้ย เข้าบ่บุ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง